เจมส์ครับวันนี้มารับรางวัลเลยครับ
รู้รู้ มีรายชื่อเข้าชิงครับก็เป็นละครเรื่องหนึ่งในทรวงครับก็เป็นนักแสดงนำชายครับผม
กี่รางวัลแล้วครับปีนี้
โอ้โห <laughs> จำไม่ได้ครับผม <laughs> ไม่ได้นับเลยครับแต่ว่าก็ไม่กี่รางวัลหรอกครับเพราะว่าเพิ่งเปิดปีมาเองครับ ใช่
ปีนี้มีผลงานบ้างไหมคะ
ครับ
มีอะไรแบบน่าสนใจท้าทายกับเราไหม
ก็ เพิ่งต้นปีมาก็เพิ่งจบไปครับหมาดๆเลยกับปรัสรันครับก็เป็นละครเรื่องประดิวรัดาครับแต่ว่ากำลังจะเปิดละครครับก็ เนี่ยครับเดือนนี้เปิดแล้วครับกับบ่วงหงส์ที่เล่นกับคิมเบอร์รี่ของป้าแจ๋วครับผมแล้วก็เดี๋ยวยายเสน่หาจะเปิดต่อไปอีกเดือนในเดือนต่อไปครับ
เราก็เลยทิ้งช่วงละครนานเลย
ครับผมก็เดี๋ยวคงต้องพอทำละครอาจจะเป็นปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้าครับอาจจะได้เห็นละครกันอีกครั้งหนึ่งครับในอีกบทบาทหนึ่งที่ไม่ใช่พีเรียดเหมือนเดิมก็เป็นละครปัจจุบันครับ
กับคิมนี่คือเป็นเรื่องแรกที่มี
ใช่ครับก็เป็นเรื่องแรกที่มีโอกาสเจอกับพี่คิมเบอร์รี่ครับ
นอกจากละครแล้วจะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษมาส่งให้แฟนๆอีกไหมคะปีนี้
ในไทยเดี๋ยวก็คงมีเรื่อยๆครับคงมีเรื่อยๆแต่ว่าก็ยังอุบไว้ก่อนครับแต่ว่าก็จะมีที่ญี่ปุ่นครับที่กำลังทำกันอยู่ครับแต่ว่าก็เดี๋ยวก็พอทำที่ญี่ปุ่นเสร็จก็คงจะได้มีโอกาสมาให้คนไทยได้ฟังกันบ้างกับเพลงภาษาญี่ปุ่นครับ
ที่ญี่ปุ่นนี่คือเป็นงานเพลง
ใช่ครับก็เป็นงานเพลงครับที่ญี่ปุ่น
ภาษาญี่ปุ่น
ภาษาญี่ปุ่นครับภาษาญี่ปุ่นครับ ฝึกครับฝึกค่อนข้างหนักเลยแล้วก็ <laughs> เราก็ต้องพยายามไป ทำเพลงที่สำเนียงใกล้เคียงกับคนญี่ปุ่นให้มากที่สุดนะครับมันก็เลยยากหน่อยช่วงนี้ครับ
ยังไงบ้างคะตอนนี้ต้องแบ่งเวลาไปเรียนญี่ปุ่นยังไงบ้าง
โอ้ก็คือก็มีเวลาว่างก็ต้องไปเรียนนะครับแล้วก็จริงๆแล้วช่วงนี้ไปญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อยครับเดือนละครั้งสองครั้งเลยอะไรเงี้ยครับ
อุปสรรคเยอะไหมครับ
ก็เป็นเรื่องภาษาอย่างเดียวครับแล้วก็ ด้วยความที่เราก็ไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นนะครับก็ต้องพยายามสุดตัวครับก็ต้องใช้เวลาที่มีทั้งหมดก็พยายามทำในสิ่งที่เขาวางแผนเอาไว้ให้ได้ครับ
อันนี้
ความกังวลตอนแรกนี่มีมันลดน้อยลงบ้างไหม
กังวลเหรอครับก็ลดน้อยลงนะครับเพราะว่าผมก็ไปอยู่ที่นู่นประมาณ2 เดือนมาแล้วเมื่อปีที่แล้วครับพอไปอีกทีก็ค่อนข้างชินแต่ว่าก็ต้องพยายามฝึกต่อไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปทำเพลงที่นู่นเลยก็ต้องทำให้มันดีอะครับ
ในส่วนของการเซ็นสัญญาเราเซ็นไปประมาณกี่ปีอะคะพอจะเปิดเผยได้ไหมคะ
ที่ญี่ปุ่นประมาณ3 ปีครับใช่ก็ไปทำที่นู่นครับ
เห็นว่าจะไปทำหลายเพลง
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีละครด้วยครับที่จะไป on air ที่ญี่ปุ่น ใช่ครับก็เป็นละคร รักรักสุดฤทธิ์นะครับที่เดี๋ยวจะไป on ที่ญี่ปุ่นครับ
ถาม จะออนช่วงไหนยังไง
ไป on ช่วงเดือนเมษาครับน่าจะประมาณนี้ครับแล้วก็เป็นช่องฟรีทีวีเหมือนช่องบ้านเราเนี่ยครับใช่
ทำไมเราถึงเลือกมาออนที่
ก็ทางบริษัทญี่ปุ่นครับเขาก็ตัดสินใจว่าเออถ้าเกิดว่าไปออกไปทำซิงเกิลแล้วแล้วก็ไปเอาละครไปออกด้วยอะไรเงี้ยก็คงจะดีก็เลยประจวบเหมาะที่ได้ทำครับแล้วก็ได้เอาเพลงเนี่ยครับประกอบละครเรื่องรักสุดฤทธิ์ด้วยที่เอาไปเป็นภาษาญี่ปุ่นครับ
คาดหวังไหมว่าแบบได้รับการตอบรับดีจะเป็นยังไง
ก็ต้องรอลุ้นครับเราก็ไม่แน่ใจว่าละครไทยไปแล้วเนี่ยครับซึ่งเป็นพากย์ไทยด้วยนะครับแล้วก็เอาไปเขียนเป็นซับญี่ปุ่นว่าคนจะชื่นชอบมากแค่ไหนว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เดาไม่ออกเหมือนกันครับก็ตื่นเต้น
อันนี้ถือว่าเป็นการ go inter อีกครั้งไหมครับที่แบบว่ามีการไปเตรียมตัวที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรียกว่าเป็นโอกาสดีๆครับที่ได้ไปหาประสบการณ์ที่ประเทศญี่ปุ่นครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสดีก็คงได้มีงานมากขึ้นที่ญี่ปุ่นนะครับ
ทางโปรโมทเราเองเขาไปเปรยกับแฟนบ้างไหมว่าแบบแฟนๆชอบแนวนี้ละครที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เปรยๆครับแต่ผมถามว่าเอ๊ะทำไมถึงเลือกละครเรื่องนี้เพราะว่าผมก็มีละครหลายๆเรื่องอะนะครับที่เล่นเขาก็บอกว่าเออเรื่องนี้ก็ดูสนุกดีเพราะว่าเราก็เป็นความชอบที่ต่างกันด้วยอะครับก็คนไทยกับคนญี่ปุ่นอาจจะแบบมีความชอบที่แบบความสนุกสนานที่ต่างกันก็เลยเขาก็เลยเลือกเรื่องนี้มาก็โอเคๆก็ลองดู
เราพอจะรู้ไหมว่าคนญี่ปุ่นโอเครับละครไทยขนาดไหน
โอ้โฮอันนี้ก็ ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องรอ feedback กลับมาว่า กับครั้งนี้จะเป็นยังไงครับ
แฟนคลับที่นู่นพอจะแบบมีฐานยังไงบ้างคะ
ก็มีแฟนคลับอยู่บ้างนะครับที่เป็นคนญี่ปุ่นแต่ว่าก็ไม่ได้มีเยอะมากมากมากมายครับก็พอมีคนรู้จักบ้างเล็กน้อยครับแต่ก็ถ้าเกิดว่าละครออกมาหรือว่ามีซิงเกิลออกมาก็น่าจะทำให้คนรู้จักได้มากขึ้นครับ
ค่อย
ค่อยๆค่อยๆครับก็ไปตาม step ก็อย่าง จากคนที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรครับก็คนหนึ่งครับ
ถามถึงเรื่องภาพกัดไหล่เบลล่าหน่อยได้ไหมเออทำไมมัน
ครับผม
moment ไหนอะไรยังไง
<chuckles> แล้วก็ดูละครกันอยู่ครับก็เป็นช่วงที่ ดูละครวันสุดท้ายครับที่กองละครเขาไปเลี้ยงก็เลยแบบว่ามีฉากฟินๆที่แบบว่าพระเอกนางเอกก็เล่นคู่กันอะไรอย่างเงี้ยพอเรามานั่งดูก็เขินตัวเองก็ไม่มีอะไรครับ
พี่เจมส์ขออีกเรื่องหนึ่งล่าสุดมีชื่อย่อจอจานพระเอกชื่อย่อจอจานที่แบบว่าไปแสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีกับแฟนคลับที่มาขอถ่ายรูปกลางร้านอาหารอะไรอย่างงี้ทุกคนก็เลยเฮ้ยมาวิจารณ์
คงไม่น่าใช่หรอกครับใช่ครับเพราะว่าผมก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเลยครับก็มีแต่แบบว่าทำงานๆแล้วก็ไปที่ต่างประเทศด้วยครับก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหน
อย่างนี้เวลาแฟนๆมาขอถ่ายรูปเราให้ถ่ายทุกคนไหมคะเจมส์
ให้ถ่ายทุกคนครับทุกคนครับก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็ถ่ายทุกคนอยู่แล้วถ้าเกิดยิ่งไปตามสถานที่ข้างนอกด้วยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรหรือว่าเราไปแค่แบบไปทานข้าวทานอะไรก็ต้องให้ถ่ายอยู่แล้วครับ
หรือว่าเคยมีอะไรที่เราหลงลืมบ้างไหมครับพี่เจมส์ว่าแบบแฟนคลับรออยู่หรือว่ามีคนมารอเราอยู่อะไรแบบเนี้ย
อืมไม่ได้มีเลยนะครับถ้าเกิดเป็นข้างนอกก็รับรองว่าถ่ายทุกคนครับ
แสดงว่าจอนี่คือไม่ใช่จอเจมส์นะ
อืมครับผม